หนึ่งจุดแปด รุ่น E ไมล์น้อยเข้าใหม่นะครับ Altis หนึ่งจุดแปด รุ่น E ปี สิบเก้า นะครับ รถหน่วยงานของไทยโอลิกปลดระวางไมล์แค่ เก้าหมื่น คลิปนี้เช็คเช็คทุกซอกทุกมุมให้พี่ๆแล้วนะครับ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำด้วยนะ หัวมุมต่างๆนะครับ ไม่มีรอยขันไขขยับ ไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์แค่ เก้าหมื่น โลนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะของหน่วยงานไทยโอลิกแลกรับสภาพยังไง เดี๋ยวถ่ายให้ดูแบบนี้นะครับ ใครสนใจไมล์น้อย หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะ วิ่งไกลๆ นิ่งๆ แบบนี้นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อยซีซี นานๆเข้ามาทีไมล์แค่ เก้าหมื่น คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย สนใจ ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่สนใจ Altis มือสองทุกคนทุกท่านนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ สิบสอง มีนา Altis เข้าใหม่เยอะมาก หก คันนะครับ แล้วแต่ละคันเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนกันสักคันนะครับ ก็ต่างกันที่ปี ต่างกันที่รุ่นนะครับ ต่างกันที่เลขไมล์นะครับ ใครเรามองหา Altis มือสองที่เพชรยนต์อัปเดตให้ดูทุกวันนะครับ แล้วก็ผมนะครับทำเพิ่มเป็น สอง ช่องแล้วนะครับ ช่องหลักก็คือช่องเป็ก Altis มือสองนะที่ผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าคนนะครับ ช่องเนี่ยทำมานานแล้วประมาณสักปีครึ่งนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องที่เปิดมาใหม่คือช่องลับ Altis มือสองนะครับ ช่องนั้นเนี่ยจริงๆมันก็มันก็มันก็ไม่ได้รับอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า Altis มือสองเนี่ยเพชรยนต์สต็อกเยอะนะครับ เข้ามาเยอะทุกวันเลยแล้วผมอ่ะจะโพสต์นะครับ วันละประมาณ หนึ่งคลิปต่อ หนึ่ง ช่องนะครับ เท่ากับว่าตอนเนี้ยมีการกระจายเพิ่มขึ้นเป็น สอง ช่องนะครับ ใครยังไม่ติดตามช่องไหนนะครับ อยากให้เข้าไปกด search ใน YouTube แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด Altis เข้าใหม่ เช่น อย่างเมื่อวานเนี่ยครับก็จะช่องช่องหลักลงคลิปรวม ช่องรองนะครับ ลงเทาดำเทาดำคือคันไหนคือคันนี้ นี่เทาดำนะครับ ปี สิบแปด ปลายปีจดสิบเก้า เข้ามาใหม่ไมล์หนึ่งแสนสี่พันนะครับคันนี้นี่ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ก็จะลงคู่กันแบบนี้นะครับ เป็นคู่ขนานกันนะครับ เรียกได้ว่าลงเป็นคู่ขนานกันแบบนี้นะครับ อยากให้กดติดตามทั้งสองช่องนะครับ ก็มี Altis สวยๆ อัปเดตให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ทุกวันแน่นอนนะครับ อย่างที่เพชรยนต์เนี่ยเราคัดรถมือสองคุณภาพเกรด A นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น Altis เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย จะเป็นรถหน่วยงานนะครับที่หมดสัญญาปลดระวางนะครับ ข้อดีของเขานะ ที่มาที่ไปชัดเจนตรวจสอบประวัติได้นะครับ สามารถเอาเลขตัวถังนะครับ เอาเลขทะเบียนไปตรวจสอบที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับ list บอกเลยว่าเข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ เคยเคลมปอนหนึ่งอะไรบ้างนะครับ ที่มาที่ไปชัดเจนแล้วทุกคันนะครับ เราคัดแค่เกรด A เข้ามานะครับรถมือสองครับ ต้องบอกงี้ซื้อที่ไหนก็ได้นะ แต่อยากได้ความชัวร์ใช้อีกสิบปีนะ ซื้อกับเพชรยนต์นะ แล้วอยากได้ความชัวร์ดู Altis นะครับ ดู Altis เป็นนะครับ แล้วก็มีความชำนาญการเฉพาะรุ่นไปเลย ซื้อกับผมเป็กเพชรยนต์นะ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่นะครับ ผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐาน ตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมานะครับ ทุกคันคัดให้ คันไหนไม่สวยนะ ไปดูกันก่อนถ่ายนะครับ ไม่ลงคลิปให้พี่ๆดูนะครับ ดังนั้นอยากปรึกษาเรื่อง Altis ติดต่อหาผมโดยตรง ถ้าติดต่อหาส่วนกลางเขา random sale ให้นะครับ เต็มที่ก็ส่งให้พี่ๆแค่รูปนะครับ แต่ผมจะไปถ่ายจ่อให้ทุกซอกทุกมุมนะ ส่วนไหนสำคัญส่วนไหนไม่สำคัญเนี่ยครับก็จะบอกพี่ๆนะครับอย่างเช่นคันนี้นะคันนี้นะจะเป็นปี สิบเก้า นะครับ Altis หนึ่งจุดแปด รุ่น E ปี สิบเก้า เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น รถของไทยโอลิกปลดระวางนี่นะครับกุญแจยังเป็นแบบไขอยู่นะสำหรับ หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะเวลาล็อกล่ะนี่นะครับเห็นไหมครับสังเกตไหมกระจกพับข้างมันพับเก็บเองด้วยนะฟังก์ชันนี้จะได้ตั้งแต่ปี สิบแปด ขึ้นไปนะครับเนี่ยแล้วเวลาผมปลดผมปลดล็อก มันกางออกเองนะครับแบบนี้นะเป็นฟังก์ชันของปี สิบแปด จะเพิ่มมา สอง อย่างกระจกเก็บเสียงนะครับลดเสียงรบกวนภายนอก acoustic glass แล้วก็กระจกพับข้างแบบอัตโนมัติมาเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้ากระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะทรงทรงเป็นสปอร์ตไฟ multi-reflector มีไฟ daylight ให้นะครับกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถแนบชิดสนิทแบบนี้นะครับทะเบียนได้เป็นทะเบียนนี้เลย สามหกสามศูนย์นะครับสันเหลี่ยมคมสวยๆนะคันนี้นี่สันเหลี่ยมคมสวยๆเลยนะครับอ่ารับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้โป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทนะครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทกันนะครับคันนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อนเดี๋ยวมันล็อกอีกนะครับพวกนี้ประมาณ สามสิบ วินะครับถ้าเรา สิบห้า วินะถ้าเราไม่ได้ไม่ได้แบบไปเปิดมันหลังจากกดปลดล็อกเนี่ยมันมันมันปิดเองนะครับอันนี้ได้ยางโยโกฮาม่านะครับดอกยางแน่นๆล้นๆนะครับแม็กสิบหกนิ้วนะครับดำเงาปัดโครเมียมดิสเบรกให้สี่ล้อยางโยโกฮาม่าสัปดาห์ที่ สี่สิบห้า นะครับปี ยี่สิบสอง นะแต่ดอกยางนี่ใช้ได้เยอะ นี่โอ้โหหนามากนะครับแล้วก็นิ่มนะครับยังยังนิ่มอยู่แบบนี้นะครับยางยางใหม่นะครับได้ยางใหม่นะสันเหลี่ยมคมสวยๆนะครับด้านบนด้านล่างนะได้ หนึ่งจุดแปด รุ่น E แต่ หนึ่งจุดแปด รุ่น E อันเนี้ยจะพิเศษกว่า รถทั่วๆไปนิดนึงคือเจ้าของเดิมติดเบาะหนังให้แล้ว พวกเนี้ยรถของโอลิกนะครับให้บริษัทญี่ปุ่นเช่าอ่ะเขาจะติดเบาะหนังแต่ถ้าเป็นรถของพวกปตทนะครับรถหน่วยงานรัฐนะพวกนี้อันนี้รถรถหน่วยงานรัฐสามเก้าเก้าปีสิบแปดไมล์แสนหกคันเนี้ยจะเป็นเบาะผ้าเลยนะแต่ถ้าเป็นพวกหน่วยงานญี่ปุ่นน่ะสังเกตถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด รุ่น E จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับติดเบาะหนังมาแบบนี้นะครับเดินด้ายขาวนะครับเบาะหนังสวยๆนิ่มๆแบบนี้นะครับภายในเป็นสีดำทั้งหมดคันนี้ไมล์เก้าหมื่นได้ปีสิบเก้านะครับอ่าสนใจก็ add ไลน์หาผมได้ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้แกะไอ้พวกอย่างนี้ออกเลยนะครับอันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับอ่ะนี่นะครับก็มีพวกใบอะไรเงี้ยครับพวกรถบริษัทนะก็จะมีนะครับใบเตือนใบอะไรแบบนี้ให้นะครับด้านหลังมีที่มีที่ชาร์จโทรศัพท์นะเบาะ หุ้มหนังให้หมดแล้วเป็นสีดำนะครับโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทนะครับยางโยโกฮาม่าแม็กไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับด้านหลังสวยๆเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวไปสตาร์ทให้ดูนะมีไฟท้ายแบบ light guide นะครับแต่ หนึ่งจุดแปด เนี่ยจะไม่มีท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับแต่จะเพิ่มมาก็คือนะครับที่เปิดจากรีโมทนี่นี่ผมกดค้างนะครับแล้วเดี๋ยวมันเปิดเองอ่ะเดี๋ยวผมปิดให้ดูอีกทีนึง นะครับนี่คันนี้อ่ะลืมแจ้งราคาคันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย ได้ไมล์เก้าหมื่นได้ปีสิบเก้านะนะครับปีสิบเก้าราคาป้ายแดงอ่ะมันมันแปดแสนไปปลายนะครับตอนนี้ก็ ลงมาหายมาครึ่งนึงนะครับลดประมาณสี่ปีนะคุ้มนะครับหายไปครึ่งนึงนี่นะครับผมกดค้างตรงนี้นะครับ เปิดเองนะครับ ท้ายเปิดตรงนี้ได้นะ มันจะแต่มันจะไม่มีปุ่มนะครับ ถ้าถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด ตัว E เนี่ย จะเปิดได้ สอง ที่คือสลักข้างในนะครับ แล้วก็กุญแจรีโมทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างทางด้านหลังกันนะ นี่หัวน็อตคมๆเดิมๆ ไม่มีแกะขันไขขยับ ซีลซิลิโคนนะครับ ไฟท้ายแท้เดิมไทยโคอิโตะนะครับ ซีลซิลิโคนตรงนี้นิ่มๆนะครับ ไม่มีรอยชนมาแน่นอน รูระบายอากาศนะ ไม่มีโป๊ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีทำใหม่นะครับ ไฟท้ายแท้เดิมไทยโคอิโตะ นะหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีแกะขันไขขยับนะกระจกหลังก็ของเดิมของแท้นะไล่ฟ้าใช้ได้นะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแตกนะครับนี่สปอนเมนอาร์คนะครับ ไฟท้ายแท้เดิมไทโคอิโตะ ด้านหลังคานหลังตรงๆนะครับสีเดิมสีเดียวกับโรงงานผลิตนะครับนี่ตาปั๊มสามหนึ่งศูนย์พรมสักหลาดเฮ้ยคันนี้รถโคตรสะอาดนะอ่ะอีกหนึ่งจุดนะที่ผมแนะอยากจะแนะนำนะครับถ้าเป็นพวกรถหน่วยงานเนี่ยเป็นถ้าเป็นพวกรถหน่วยงานเนี่ยถ้ามันเป็น บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยไทโอลิกอะสภาพอะอันนี้เราต้องยอมรับนะเจ้าของอะคนที่เขาขับอะเขาดูแลดีนะครับเป็นบริษัทเอกชนนะครับแต่ถ้าเป็นหน่วยงานรัฐอะเขาก็จะ อาจจะเลอะๆหน่อยนะครับแต่ว่าไว้ใจได้สบายใจได้นะเพราะเพชรยนต์อะเราก็ปรับสภาพให้สวยแหละแต่ถ้าแลกรับอะของบริษัทเอกชนอะพวกโอลิกอะมันจะ เราต้องยอมรับจุดนี้มันสวยกว่าอันนี้คือเพิ่งเข้าแล้วผมล้างนะครับแทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะคันนี้สวยสมบูรณ์จริงนะครับ รถยังไม่ล้างนะคันนี้สังเกตจากกระจกหน้านะครับ นี่นะครับสติ๊กเกอร์อะไรยังแปะอยู่เนี่ยครับอ่า นี่ครับโอลิกนะครับยังไม่ได้ลบยังไม่ล้างเลยนะแต่สภาพเดิมดีมากนะครับสวยสมบูรณ์เลยคันนี้นะสนใจก็ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะครับแนบชิดสนิทด้านบนด้านล่างนะสวยๆนะกระจกพับข้างได้เป็นแบบอัตโนมัตินะภายในนะครับเป็นสีดำทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นสีดำนะเจ้าของเดิมติดเบาะหนังให้แต่สเปคเดิมโรงงานนะครับจะได้เป็นเบาะผ้าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู ชึ่งเดียวติดชิวๆนะครับชิวๆไมล์เก้าหมื่นเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลภายในเป็นสีดำทั้งหมดแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบนะครับได้เป็นเบาะหนังแน่นๆนะครับแบบนี้เดี๋ยวเข้าไปนั่งภายในให้ดู นะครับแอร์กลมๆไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์แค่เก้าหมื่นโลนะครับวิทยุนะครับเพลงดังแอร์เย็นแน่นอนนะครับแปดโมงพอดีเคารพธงชาตินะขออนุญาตปิดก่อนนะครับแอร์ใช้หมุนมือง่ายๆนะแบบ manual ทนๆนะครับ power outlet มีให้เกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที เจ็ด speed อีกหนึ่งข้อดีของ หนึ่งจุดแปด มีโหมดสปอร์ตกดปุ๊บนะครับตรงนี้จะขึ้นคำว่าไฟคำว่าสปอร์ตนะครับสีเขียวๆนะครับก็จะอัตราเร่งจะดีขึ้นนะครับแต่ก็กินน้ำมันเยอะขึ้นนะผมว่าขับโหมดธรรมดาก็ได้นะ หนึ่งจุดแปด เนี่ยขับไกลๆนะครับขับข้ามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยผมมองว่ามันนิ่งกว่าประหยัดน้ำมันกว่านะครับแต่ถ้าวิ่งในเมือง หนึ่งจุดหก จะดีกว่านะครับมาภายในนะครับเป็นสีดำแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบคู่หน้าเสา เอ ตรงนี้นะครับกลางข้างๆออกนะครับปิดกระตรงกระจกนี้ นะแล้วก็มีที่ขาคนขับนะฟิล์มนะครับของ สาม เอ็ม ไฮคูอะไรประมาณนี้นะครับด้านหน้าเป็นไฮคูนะครับด้านข้างเป็น สาม เอ็ม มา เดี๋ยวเปิดนะครับด้านหลังให้ดูกันนะครับพวกนี้รถบริษัทรถหน่วยงานนั้นด้านหลังสะอาดสะอ้านนี่นะครับ แอร์แบ็กมีนะครับรองรับ ISOFIX car seat เด็กนะครับ belt มีให้สามจุดเดี๋ยวเราลองเข้าไปนั่งข้างในโอ้พรมเพดานโคตรสะอาดนะครับรถเขาดูแลดีนะคันนี้นะสภาพกริบๆนะดูแลดีไม่มียันนะครับไม่มียันไม่มีรอยเจิมนะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำด้านหลังนะเบาะแน่นๆนั่งสบายนุ่มๆด้านหลังมีแอร์แบ็กให้แล้วนะเขาดูแลดีนี่มันคือรถแรกรับนะเนี่ยไอพวกใบแบบนี้ช่างผมยังไม่ดึงออกไปล้างเลยนะครับแต่สภาพเดิมดีนะครับที่ชาร์จโทรศัพท์มีให้นะนั่งด้านหลังหัวไม่ติดเข่าไม่ติดนะวันนี้วันหยุดนะขออนุญาตใส่กางเกงขาดนะครับแล้วก็รองเท้าแตะนะครับ เพดานโปร่งๆนั่งสบาย มาเดี๋ยวผมพาดู พวกโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมดีกว่านะครับ <coughs> ขออภัยครับมาเดี๋ยวพาดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกันนี่หัวน็อตซอกประตูนะครับเดิมๆไม่มีแกะขันไขขยับเช่นเดียวกับด้านล่างนี่นะครับนี่ครับมีนี่ครับสติ๊กเกอร์คำเตือนนะสติ๊กเกอร์คำเตือน ลมยางนะครับสปอตเม็ดอาร์คไล่เรียงกันไปแบบนี้ครบๆนะครับรถสวยเดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไมล์เก้าหมื่นรถหน่วยงานไทยโอลิกสภาพแรกรับเนี่ยคันนี้ต้องบอกเลยว่าขั้นเทพนะอ่ะมีนางฟ้านะครับอันนี้ขั้นเทพนะครับแบบแรกรับนะแต่โคตรสวยนะครับสะอาดมากนะรถสะอาดมากรถบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยต้องยอมรับเขาเลยนะครับนี่สปอตเม็ดอาร์คนะครับรอยหนีบชุบเบาะสีอยู่ครบๆแบบนี้นะครับน็อตซอกประตูก็เดิมนะครับนี่ด้านข้างนะประตูของเดิมของแท้ซิลิโคนนะสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบๆข้อตรงข้อต่อต่างๆนะสีเดิมโรงงานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หลังคาไม่มีรอยบุบนะครับไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยโป๊ะไม่มีรอยทำใหม่ มาเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้กันต่อ นะฝั่งนี้ด้านในสะอาดสะอ้านนะครับเดี๋ยวดึงให้ดูนะครับทุกส่วนทุกมุมเลยรอยหนีบชุบเบาะสีนะสปอตเม็ดอาร์คนะครับซิลิโคนต่างๆเดิมแท้โรงงานเลยคันนี้ตรง พวกตัวยูต่างๆมาเดี๋ยวมาดูนะครับด้านประตูฝั่งหน้า นี่นะครับด้านในก็สะอาดสะอ้านนะเป็นสีดำแบบนี้ มาดูซอกน็อตนะครับซอกประตูกันนะหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีแกะขันไขขยับนะครับเช่นเดียวกับด้านล่าง อ่านี่ครับรถเป็นเอ่อเดือน เดือนมานะครับปีสิบเก้านะครับเครื่องยนต์นะครับแผ่นเพลทของเดิมของแท้โตโยต้านะครับเป็นรถผลิตนะประมาณเดือนมานะปีสิบเก้าและปีสิบเก้าแท้ไมล์แค่เก้าหมื่น สี่แสนสามหมื่นเก้าพันฟรีดาวน์ผ่อนเจ็ดเป็นสี่นะครับไปกับธนชาตินะดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับเดี๋ยวเรามีบริการตรวจรถให้ฟรีอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับผมนะตรวจรถให้ก่อนเดี๋ยวมีนะครับของเอ่อ เขาเรียกว่า Apple Auction นะครับหรือชิคนะครับมาตรวจรถให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดก็คือ body ภายนอกนะครับห้องโดยสารภายใน แล้วก็ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์ที่สำคัญขัดไม่ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะเดี๋ยวเปิด ด้านหน้าให้พี่ๆรับชมกันนะครับ ช่วงนี้นะครับถ่ายคลิปเนี่ยพยายามถ่ายเยอะนะแต่ไม่ค่อยสบายนะครับตะกี้ก็หยุดคลิปแวะไอนะครับแวะไอนิดนึงนะครับช่วงนี้ก็ ฝุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็ดูแลสุขภาพกันนะครับ มาส่วนผมก็ต้องดูแลตัวเองต่อไปอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าห้องเครื่องกันต่อนะครับอันนี้นะครับยังไม่ล้างนะฮะยังไม่ทำความสะอาดนะครับอ่ามันก็จะฝุ่นเลอะๆหน่อยแบบนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับเป็นแค่รอยฝุ่นนะครับหัวน็อตด้านหน้าคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะเลยเห็นไหมครับ นี่ไม่มีรอยแกะขันไขขยับเช่นเดียวกับน็อตซอกแก้ม นะครับเบ้าโช้คน็อตซอกข้าง นะครับปั๊ม สาม แอล สาม อาร์ อยู่ครบๆนะครับแล้วนี่นะครับ ไฟหน้าแท้เดิมไทยโคอิโตะเฉดเดียวกันหนึ่ง สอง สามสติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังอยู่ครบๆนะครับนี่ ครบๆเลยนะครับน็อตซอกต่างๆนะของเดิมของแท้โตโยต้านะครับเครื่องยนต์นะครับไม่ดังไปไม่เบาไปนะคันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยซีซี นะครับพวก mark สีต่างๆอยู่ครบๆเดี๋ยวน้ำยาหล่อเย็นเดี๋ยวเติมให้เต็มนะครับเฉดเดียวกันครบหมดหัวน็อตไฟไม่มีรอยแกะเลย นะแม้กระทั่งน็อตตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าน็อตคันหน้าคันหม้อน้ำหน้านะครับไม่มีรอยแกะเลยดูคันหน้ากัน นี่คันหน้าโคตรชัดมากนะครับไม่มีโดนไม่มีไม่มีเจิมมาแน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนมกนะครับอยู่ครบๆนะซีลซิลิโคนรูระบายอากาศด้านบน อยู่ครบๆแบบนี้ไม่มีโดนจิ้มมาแน่นอนนะครับใครกำลังมองหา Altis หนึ่งจุดแปด นะครับรุ่น E ไมล์แค่ เก้าหมื่น นะคันนี้ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะครับจะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า สี่ ปีดอกเบี้ยห้าปี สามจุดศูนย์เก้า ดอกเบี้ยหกปี สามจุดเก้าเก้า ดอกเบี้ยเจ็ดปี สี่จุดเจ็ดเก้า ผ่อนเจ็ดปีผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับสนใจคันนี้นะติดต่อหาผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์นะคันนี้ได้ปีสิบเก้า หนึ่งจุดแปด นะครับราคาเบาๆไม่น้อยๆนะหรืออยากได้เป็นปีสิบเก้าแบบนี้นะครับปีสิบเก้าที่เป็นปลายปีนะครับเป็นโฉม new เพชรยนต์มีราคาเริ่มต้นสี่เก้าเก้านะครับหรือจะเป็น S Sport Option สวยๆแบบนี้นะครับ S Sport Option สวยๆแบบนี้ก็มีนะครับแล้วก็สีเทาดำนะครับปีสิบแปดปลายปีจดสิบเก้านะคันนี้สีนี้นานๆมาทีนะครับหรือจะเป็นสีขาวนะครับหรือเป็นคันนั้นสิบปีสิบแปด หนึ่งจุดหก รุ่น G สามเก้าเก้า หนึ่งจุดแปด รุ่น V ก็มีนะ หนึ่งจุดแปด รุ่น V คันนี้ปีสิบสามจุดสิบสี่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมครับน้องบอย อ่ารถสวย เยี่ยม ครับประมาณนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้อ่ะจริงๆมันมีตัวมันมีตัวเทียบกับคันนี้ด้วยนะคันนี้ปีสิบเก้าไมล์เก้าหมื่นคันนี้ หนึ่งจุดแปด เหมือนกันนะครับเป็นรถหน่วยงานนะของอาคเนนะคันนี้ หนึ่งจุดแปด รุ่น E ปีสิบแปด ไมล์แสนหก สามเก้าเก้าฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย สนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับราคาเบาๆลงมาก็คันนั้นนะก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ